โลโลโทโจโจสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Speeddrifter หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านด้วยความเร็วเหนือแสงนะครับ มาดูกันนะครับว่าบ้านมันจะออกมาได้ มั่วซั่วขนาดไหนนะครับ สร้างเลย เราได้ที่ดินมาแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างกันเลยนะครับ เอิมจะเป็นบ้านแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ ทำเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วกันเพราะผมขี้เกียจ อ่า ทำไมมัน เอ่อ เอิม สองชั้นก็ได้ อ่ะ ให้สองชั้น แนวที่ผมจะสร้างในวันนี้ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ ไปชั้นต่อไป อ่า นี่ก็จะเป็น แนวของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านสไตล์โมโมดูล อ่า ทำไมมันแปลกๆ <laughs> ผม ทุบก่อน มาที่ชั้นแรกนะครับ ทำให้มันบุ๋มเข้าไป อ่า โอเคนะครับ มาดูมุมกล้องกัน โอเคเลย รีบสร้าง รีบสร้าง วับ เรามีงบไม่จำกัดนะครับ หลังจากนั้นก็ เฮ้ย แบบนี้โอเคนะ โอเค โอเค เป็นแนวโมเดิร์นนะ ตอนแรกบอกจะทำชั้นเดียวนี่ ไอเดียนี้ยุบไปเลย เพราะว่ามันสวย อ่า ทำชั้นต่อไป ชั้นต่อไป ทำให้มันมาอยู่ด้านบน โอ้ย วับ ทำมาเป็นมุม ประมาณนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็จะต้องทำการทุบนะครับ ทุบ ทุบ วับ ปั๊บ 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 นี่ก็จะเป็นโครงบ้าน มันแปลกๆนะครับ มา ตกแต่งกันเลย ตรงนี้ผมว่ามันจะต้องเป็น กำแพงแบบนี้ อันนี้ผมสร้างมั่วนะ ผมไม่เคยเห็นแบบของบ้านแบบนี้มาก่อนเลย ไม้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 ไม่เอาไม้นี่เอาไม้นอน อ่า มาถึงฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ด้านใน อ่า ส่วนตรงนี้เราก็ควรจะเอิ่มทำเป็นหินนะครับคุณผู้ชม หิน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  หินหิน หินอันไหนดี อันนี้มันไม่ใช่หินก็ช่างมัน เอ๊ะ โอ้ย เอาหินมา มาแปะตรงนี้ไป ต้องตรงนี้เหรอ โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นหินไปนะฮะ โอ้ โอเค สวย โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ ถึงแม้มันจะแปลกไปนิดนึงนะครับ นี่ ตัวเอิ่มตัวอ่าตัวบ้านนะฮะ สุดยอดไปเลย ทุบอันนี้ดีกว่า มันดูแปลกๆ เอ๊ะ หรือว่าทำดี เออ เฮ้ย ทำดีว่ะ หมอกมา ให้มันมาเป็นแบบนี้ เอามันสร้างได้แค่สามชั้นหรือ เอากำแพงลง ขึ้น โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือการทุบนะครับ ตรงนี้ทุบไปเลย ผมว่าคลิปนี้ไม่น่าจะสร้างเสร็จนะ โอ้ ทุบ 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 เย้ เรียบร้อยบ้าน เอ้ย ยังไม่เรียบร้อยเลย เอาหินมาก่อน หิน อ่ะ หิน โอเค ส่วนฝั่งนี้ ตรงนี้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตรงนี้ และเมื่อมันหินหมดแล้วตรงนี้เราก็ต้องเป็นหิน โอเค โอเค ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะสร้างแบบนี้นะครับ แต่มันก็ออกมาเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยว หากระจกที่มันเหมาะกับบ้านอะไรประมาณนี้ เอ้ยไม่เอา มัน มันไม่ควรเป็นบ้านโมเดิร์นและแบบนั้น โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมลืมเปลี่ยนสีนะครับ เราเปลี่ยนสีกระจกเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอ้โอเคครับ ส่วนตรงนี้เราก็ ทำเป็นกระจก เอ๊ะ ทำไมผมไม่ลดหลังคาลงมานะ เฮ้อ โอ้ เลยเลยเลย ตรงนี้ควรจะเป็นเอิ่มกระจกแบบไหนดีอะโอเค อันนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละ มั้ง ตอนนี้เริ่มสร้างมั่วแล้ว บ้านหลังนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดมีก็คอมเมนต์ แต่ถ้าคอมเมนต์ถูกปิดก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ เพราะมันจะคอมเมนต์ไงล่ะ นี่สามชั้นเลยเหรอ ผมไม่เคยสร้างบ้านเกินสามชั้นใน The Sims เลยนะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรหน่อยเหรอ หลังจากนั้นเราทำไม โอ้โห กระตุกแล้ว มันคล้ายๆตึกบิ๊กคิดนะ โอ้ย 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 โอเค ชั้นนี้แหละ ทำกำแพงที่มันเป็นเอิ่ม อะไรเนี่ย เอาไม้แล้วกัน ส่วนตรงนี้เราก็จะเอาให้มันเป็นหินเหมือนเดิมนะครับโอเค ตรงนี้ผมว่ามันจะควรเป็นเอิ่มกระจกดีๆ สักร้อยบาน เว้น โอ้ โอเค สร้างมั่วมากตอนนี้ เฮ้ย อันนี้ไม่ควรมี งั้นสร้างสองเว้นสอง อืม โอเคเลย สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่ผมจบแค่นี้เพราะว่า เอิมคลิปมันน่าจะยาวแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ Sims สี่ จบ